สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของเหล่าซือนะคะ กลับมาพบกับอันเหล่าซือกันอีกแล้วนะ ในวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องของหนีเจียหลีเฉวยเซี่ยวเหวียนมะ บ้านของเธอไกลจากโรงเรียนไหม เนื้อหาหลักๆวันนี้นะคะ ก็มีอยู่สองเรื่องเหมือนเดิมเลย นั่นก็คือเชิงสือเชิงสือคือคำศัพท์ แล้วก็หวีฝ่านะคะ เด็กๆหวีฝ่าก็คือไวยากรณ์นั่นเอง เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ 第一生词คำศัพท์คำที่หนึ่งนะคะ飞机飞机เครื่องบิน 第二生词火车火车รถไฟ 第三生词轻轨轻轨รถไฟลอยฟ้า 第四生词คำศัพท์คำที่สี่แล้วนะคะ 地铁地铁รถไฟใต้ดิน 第五生词摩托车摩托车รถมอเตอร์ไซค์第六生词嘟嘟车嘟嘟车รถตุ๊กตุ๊ก第七生词酒店酒店โรงแรม第八生词邮局邮局ไปรษณีย์第九生词银行银行ธนาคาร第十生词火车站火车站สถานีรถไฟ第十一生词คำศัพท์คำที่สิบเอ็ดแล้วนะคะ飞机场飞机场สนามบิน。
第十二生词远远ไกล第十三生词近近ใกล้คำศัพท์สองคำนี้นะคะเด็กๆจะเป็นคำตรงกันข้ามกันนะคะมีไกลแล้วก็ต้องมีใกล้นะคะมีใกล้แล้วก็ต้องมีไกลเนาะ ต่อมานะคะเด็กๆเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของหวีฝ่าโครงสร้างประโยคหรือว่าไวยากรณ์นั่นเองนะคะไวยากรณ์ของบทนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของหลี คำที่เราซื้อขีดเส้นใต้ไว้นะคะหลีที่มีความหมายว่าห่างจากนั่นเอง ไวยากรณ์ในบทนี้เนาะมันก็จะเป็นการถามถึงว่าสถานที่ที่หนึ่งกับสถานที่ที่สองเนี่ยมันห่างกันมันหลีกันไกลไหมใกล้ไหมนั่นเองนะคะดังโครงสร้างประโยคนี้เนาะก็คืออย่างแรกเลยขึ้นต้นประโยคเราก็จะมีสถานที่ที่หนึ่งแล้วเราก็จะมีหลีแล้วเราก็ตามด้วยสถานที่ที่สองแล้วก็ตามด้วยคำว่าเหวียนหรือจิ้นที่แปลว่าไกลหรือใกล้แล้วก็ตามด้วยคำว่ามาอยู่ท้ายประโยคนะคะเพื่อเป็นการเน้นย้ำในการถามนะคะมาไหมนั่นเองเนาะซึ่งโครงสร้างประโยคนี้นะคะเราซื้อก็จะมายกตัวอย่างประโยคให้เด็กๆดูได้แบบนี้นะนี่คือการปีรู้ยกตัวอย่างประโยคให้เด็กๆดูสถานที่ที่หนึ่งเราซื้อยกมาคือที่ไหนเอ่ย 酒店酒店酒店是什么意思酒店แปลว่าอะไรนะคะคือที่ไหนเอ่ย โรงแรมนั่นเองนะคะเก่งมากค่ะแล้วเราก็จะตามด้วยคำว่าหลีตามโครงสร้างเลยนะคะหลีที่แปลว่าห่างจากและตามด้วยสถานที่ที่สองเราซื้อยกมาคือคำว่าหยินหางหยินหางหยินหางคืออะไรนะคะเด็กๆธนาคารถูกต้องค่ะเก่งมากแล้วเราก็จะตามด้วยคำว่าเหวียนที่แปลว่าไกลหรือจิ้นที่แปลว่าใกล้นะคะในประโยคเวลาใช้จริงเนี่ยเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเด็กๆแล้วท้ายประโยคเลยก็คือคำว่ามา มาที่แปลว่าไหมเนาะเราก็จะได้ประโยคแบบนี้ จิ๋วเตี้ยนหลีหยินหางเหวียนมะหรือว่าจิ๋วเตี้ยนหลีหยินหางจิ้นมะก็จะแปลว่ายังไงดีจะแปลว่าอย่างไรดีคะประโยคคำถามนี้ก็จะแปลได้แบบนี้นะคะเด็กๆโรงแรมไกลจากธนาคารไหมถ้าเราใช้เหวียนเนาะแต่ถ้าเราใช้จิ้นล่ะก็จะแปลว่าโรงแรมใกล้จากธนาคารไหมนั่นเองนะคะ พอเราทราบถึงประโยคคำถามไปแล้วเนาะเด็กๆในการถามถึงว่าสถานที่ที่หนึ่งเนี่ยหลีกับสถานที่ที่สองมันไกลมันใกล้กันไหมเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการตอบคำถามประโยคนั้นเนาะว่าเราจะตอบอย่างไรแน่นอนว่าเขาถามถึงระยะห่างใช่ไหมว่ามันไกลหรือมันใกล้กันไหมเราก็จะบอกว่ามันไกลหรือมันใกล้นั่นเองแต่ว่า เราจะไม่บอกสั้นๆห้วนๆว่า อืมเหวียนไกลหรือว่าแบบจิ้นใกล้นั่นเองนะคะ เวลาเราตอบเราก็จะต้องตอบให้มันเป็นรูปประโยคที่มันสวยงามที่มันเหมาะสมเนาะ เราก็จะได้ดังโครงสร้างนี้นะคะ เด็กๆ ก็คือว่าสถานที่ที่หนึ่งเหมือนเดิม ถามถึงอะไรตอบถึงอย่างนั้นนะคะ แล้วก็หลีที่แปลว่าห่างจาก แล้วก็ตามด้วยสถานที่ที่สองที่เขาถามนะ แล้วก็บอกเขาไปว่าตกลงแล้วมันเหวียนหรือว่ามันจิ้นนะคะ ดังโครงสร้างนี้เลย ที่เราซื้อจากปีรู้ยกตัวอย่างมาให้ สถานที่ที่หนึ่งเมื่อกี้เขาถามถึงอะไรนะคะ เด็กๆ สถานที่ที่หนึ่งของเราในรูปประโยคคำถามเมื่อกี้เขาถามถึง จิ๋วเตี้ยนเก่งมากค่ะ จิ๋วเตี้ยนเขาถามถึงจิ๋วเตี้ยนเนาะโรงแรม แล้วก็ตามด้วยคำว่าหลี แล้วสถานที่ที่สองที่เขาถามคืออะไรนะ หยินหางเก่งมากค่ะ เด็กๆถูกต้องนะคะ เขาถามถึงหยินหางเนาะสถานที่ที่สองคือธนาคาร แล้วเราก็ บอกเขาไปซะว่ามันไกลหรือว่ามันใกล้ แต่เวลา ตอบเนี่ยเลือกตอบเหมือนเดิมนะคะ เราจะไม่ตอบทั้งคู่นะคะ เด็กๆเราจะไม่รู้นะว่ามันตกลงแล้วเนี่ยมันไกลหรือมันใกล้เนาะ เวลาเราพูดเนี่ยเราก็จะพูดได้แบบนี้ จิ๋วเตี้ยนหลีหยินหางเหวียน หรือว่าจิ๋วเตี้ยนหลีหยินหางจิ้นนะคะ เวลาแปลเราก็จะแปลได้แบบนี้ โรงแรมไกลจากธนาคาร หรือว่าโรงแรมใกล้จากธนาคารนั่นเองนะคะ จบกันไปแล้วนะคะ เด็กๆกับเนื้อหาในบทเรียนนี้เนาะยากไหมคะ เด็กๆจะต้องกลับไปทบทวนเนาะแล้วก็เราสามารถพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ